บัดนี้วันที่สม ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้านางสาวป,ปริตาพิเภกขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วย บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัฏรคัดฉันตุเทวตาสัทธรรมังมุนิราชะ สุนันตุสักกะโมคทังสักเคกามีจรูเบคิริสิขราะตะเถจันตะลิเขวิมาณีทีเบร,รัตเถจะคามมตาลุวันนะขะหะเนเคหะวัตุมหิเตเตพุม,มาจจยันตุเทวาชลธาละวิสเมยักขะถันขันทพพนาคาติตตะทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนางสวะสัทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายมพทันตาธรรมตธรรมสวนากาโลอายมพทันตาธรรมสวนากาโลอายมพทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่3บทสดไรสารณคมพุทธังสารนังคฉามิทำมังสารนังคฉามิสังคังสารนังคฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคฉามิตุติยัมปิทำมังสารนังคฉามิตุติยัมปิสังคังสารนังคฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคฉามิตติยัมปิทำมังสารนังคฉามิตติยัมปิสังคังสารนังคฉามิ บทที่4ี่บทสวดสัจจิือยาคาถานัตถิมีสารนังอัญญงพุทโธมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีหุนตุสัพพทานัตถิมีสารนังอัญญงธรรมูมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีหุนตุสัพพทานัตถิมีสารนังอัญญงสังฆูมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมีหุนตุสัพพทา ที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวัมีสุตังอีกังสมัยยังภะควาสเกสุวิหารติกบปิละวัตถุสมิงมหาเววเนมหาตาพิกุสังเคะสัททิงปัญจมะเตหิพิกุสเตหิสเพเหววะอรหันเตหิทสหิจโลกัตาตูหิเทวตาเยพุเยนะสันนิปติตาหวนติ พระควันตังทัศนายะพิกุสังขจจะอัตโขจะตุนนงสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตาสะทะโหอายังขูปขวาสเกสุวิวหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจปัญจ,จมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเ,เหวะอรหันเตหิ สัศหิจโลกัตธาตูหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปติตาปตตาโหติพระกวันตังทัศนายะพิกุสังคัจ,จะยันนูณะมยยมปิเยนะพระควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกามิตว่าพระกวโตสันติเกปัจเจก,กะคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะภะลาวาปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังปสาริยะปสาริตังวาภาหังสัมมิชเชยะเอวเมวะสุทาวะวามีเสสุเท е เวสุอันตราหิกาภะควโตปุรโตาปาตตระหังสุอัตโขตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังที่ขาด ทิตาโขเอกาเทวตาภะควาโตสันติเกอิกมังคาทางอภาสิมามหาสัมโย ο, บวนนะสงเทวกายาสัมมคาตาอาคตัมหะอิมังธรรมสม,มยังทักขิตายะอัปราชิ ตัสังขันติอ,ตอัตโคอปราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิกมังคาทางอาาสิดัตระพิโวสมมถาทังสุงจิตตังอัตโนอุชุก,กะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเทเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติปตาติอัตโคอัป,ปราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิกมังค่าทางอาาสิชีตวาคีลังชีตวาปรีคังอินทะคีลังโหจัต จะมะนีชาเตจรันติสุทธาวิมลาจากุมาตาสุทันตาสุสุคณาคาติอัตโคอัปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกยจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปาิปุเรสันติติสันตินติอัตโคพระขาวิิขุอมันเตสิ เยปุเยนะพิกเว,เวทัสสุโลกะธาตูสุทเทว,วตาสันนิปติตาโหติตถาคตั้งทัศนายะพิกุสังขจจะเยปิเตพิกเวอเหิสุงอตีตะมัมธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปิภควันตานางเอตัประมายวะเทวตาสันนิปติตาอเฮสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตมัทานางอรหันอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตัประมายวะเทวตาสันนิปฏิตาภว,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 วิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะรรหิ อาจิกิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิกิติกิตายิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิเทติสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาทสาธุกังมณสิกะทะโรทรัพาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตปิคูภะควาโตปัจจโสสุงภควาเทตทฏฐวจจะ สิโลกมนุสกสามิยัตภูมิมาตัสสิตาเยสตากิริคัพภังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสะสะัสสริลีนาโลมะหังสาภิสุพิสัมพุโนโอทตาตมะัะสาพุตสุทธาวิปสันมะนาวิลา ปิยโยปจัตสเตยตวาวะนีกับปิลวัทเวตะโตอามันตะยะสถาสาวเกศสนีรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนาทะพิขโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธะศาสนังเตสัมปาตุระหุยาณังอมนุสสนะทัสนังอเปเกตตะมัทัคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริง ສະຕງ Ake ສ Hassan ັອາ ah man ັນຸສາ ana ມັດທະສົ อเปเกนันตะมัตถคุงทิสาสัพพาพุดาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวาจักขุมาตโตอามันตยิสัถาสาวกเกศส,สนิระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเย е วหังกิตยิสานิคิราหิอนุปุปรสโซสัตตะสหสวะ สาวะยักษ์ขาภุมมากับปิรวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานอาอภิกามมุงพิกุนังสมิติงวานางสาตาคิราติสัตสหสิติสัตหัสาสายักษขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสินโนโมทมานอาอภิกามมุงพิกุนังสมิติงวานาง อิเจเตโสลัสสหัสยขานานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกมรมพิภูนังสมิติวะนังเวสามิตาปัจจสตายกขานานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกมรมพิภูนางสมิติงวะนัง กุมพิโรราชขัดโกเวปุล,ลัสสะนิเวสนังพิยูนางสตังสตัสสหัสสังยักขานางปริยุ ปยิรุป,ปาสติกุมภิโรราชคหาิโกสโสปาคัสมิติงวานังปุริมัจจทิสังราชาทตารัตโธปัสสสติคันทพานังอัิปติมหาราชายัสาสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามาะหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสาสิโนโมทา,มานาอภิการมงภิกูนางสมิติงวานัง ทักขีนัจจทิสังราชาวิรุโหูตปปะสาสติกุมพันธานางอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหูอินทานามามหพลราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุมภิกุนังสมิติงวานางัง ปชิมัตจะทิสังราชาวิรุปโขปสาสติอาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะวูอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกูนังสัมมิติงวนางอุตตรจจะทิสังราชากุเวโรตปัสาสติ ยักขานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวูอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิการมงพิคุนังสัมมิติงวะนางบุริมัติสังตะทะรัฐโถทกกกีนนวิรุละหโกปชิเมนวิรุปขโขกุเวโรตารัรางทิสังจะตาโรเตมหาราชาสัมันตาจะตุโรทิสา ธนละมานาอัดถังสุวณีกัปปิละวัเวตสัมมาาวินทาสาทาคูวันจันการัสถาสถามายากุเทนะถุเวเทนะถุวิทูจะวิทุโตสหะจันทะโนกามเสถูจะกินนุคันถุจะกินนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัตโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเตเสโนทั จักนทัโพโภณโรราชาชน,นูสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมภะรูสุริยะวัจจะฉะสะา เอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชูพิโมทะมานาอภิกามุพิกุนังสมีิติงวะนางอธาคูนภานภานาคาเวสาลาสหตัดชกากัมสศตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายะสิโนเอระวันโนมหานาคูโสปาคัสมิติงวะนัง ยีนาคราชีสหาัสาหาหรันติทิพพาธิชาปักขีวิสุทธะจักขูเวหายสาเตวนับัจจัปตาจิตราสุปัน,นาอิติเตสนามังอภะยันตานาขาราชาะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวะหยันตานาคาสุปัน,นาสารมักังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทรทางอสุราสิตาภาตาโรวะสะววเเตเสตหิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเว,าเวปจิตติจดสุจิตติจะประหาราโทมะมุจีสหสตันจะพลิปุตานังสัพเพเวโรจมานะนามะกะ มากาสันในหิตวาพระลิงเสนังราหุพัฒมุปาคมุงสมะโยธานิพัฒนเตภิกูนังสันติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตคาทะมุง วรุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะัสะสาสะหเมตตากรุณาการิกาฮา,าคูเทวายัสะสินโนทศีเตสกถากายาสัพเพนานาตะวัน,นิโนอิทิมันโตชีวิตมันโตวันนวันโตยัสะสินโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจเทวาสะหารีจะอาสมาจะทุเวะยะมาจะัสะัจจันทสูปนิสาเทวาจันทมา คูปุรคิตาสุริยสูป,ปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตาวาอาคูมัณฑพ,พลาหากาวสูนางวะสาวะวูเศโษสโูปาคะปุรินทโทสติสเิธี สัตถากายาสัพพีนันตะวันทิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนางอัาคูสหภูเทวาชลมักคิสิคาริวะอริทการะจะโรชาจะอุม,มาปุพภนิภาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะตะจุตาจะอนิชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวสะ วะเนสีโนส,เ,เ,สะะเ,เตเสีเตทัศธากายาสัพเพนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสะสัสสีโนโมูทะมานาอภิกรรมูพิกุลังเสนิติงวนังสมานามหาสมานามานิษา มนุษสามนุษย์สุดมาคิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถาคูหารยเทวาเยจะลูหิตวาสินโนปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายาสัสินโนตเสเตสัตถากายาสัพเพนามานาณตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยาสาัสิโนโมทมานาอาภิกามุภพิกุณังสัมมิติมุนัง สุกากรุมหาอรุณาหาคูเวคนัสาสหาโอทะตะคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาคา หารักาชามิสกายะจะยาสสินโทนทนะยังอาคาปชุมโนโยทิสาอภิวัส,สติเสเติตเสตสัตถา,ากายาสัพเพนานัตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสาิโนโมธมานาอภิการมพิคุนังสามิติงวะนาง เคมียาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะระติโนอาคูอัถาคูประนิมิตาทศิเตสตถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันเตยัสสิโนโมทมานาภิกรามุงภิกขุนางสามิติงวนาง สัตถเตทเ,ทเทวติกายาสัพเพน,นัตะวันนิโนนามันวะเยนะอคัดฉุงเยจันเยสัติสาสติสาสหาปะปวุตตะจาติมคีลังโอคติน,นะมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหม,มาประัมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสนางกุมาโรโอติโสจะโสปาคัสมิติงวะนางสหสัสพรามะโลกานางมหพราม มหาพรหมมาพิติพิติตทัตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทเศตถทะ,ทะอิสสราอิสสราอาคูปาเจกะวะสะวตินูเตสจัจมะชะมัชโตอาคาหาริตโตปริวาริตโต เตจัสเพปิกกันเตสินเทเทเวสพรมเกมารสีนาพิกามิปัสสะกัดกันสัตหะมนทิยังเอทะคันหะทะพันธะทะราเคนพันธมัตถุโวสมันตาปริวารีถาวามาโวมุจจิถะโกจินังอิติตันทะมหาสีโนกันหะสีนังอเปสยิปานิาตาละมะ ละมาหัจจะสรังกตวานะเพรระวังยะถาปาวุสโกมีโคธนยันโตตะสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอาศยังวเสตันจะสัพพังภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกศสนีรตเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตับปะมะปะรุงสุตว่า พุทธะสาสนังวิตารเทหิปัก,กามุงนีสังโลมมัมปิอิชยุงสเพวิชะตังสังคามาพระยาตีตายะสสสินโนมุตมทันติสหภูเตหิสวากาเตชนีส,สุตาติ